วดเนี่ยเนาะ แต่ก็อยากลองอยู่เลย
ครับผมครับ
นะครับม่วนซื่นโฮแซวนะครับผมพี่น้องจากทั้ง7ตำบลนะครับ มาร่วมสนุกกันในค่ำคืนนี้นะครับผม ท่านใดนะครับที่พลาดนะครับในการมอบดอกไม้ในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวช่วงที่2นะครับ เราจะมีการให้ทุกท่านนะครับมายืนนะครับ ประชันความหล่อความสวยกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดท้ายแล้วก็สามารถมอบดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับนักร้องขวัญใจของท่านในค่ำคืนนี้ได้นะครับผม
ครับ ก็ขอบคุณท่านทางด้านผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นนะครับ เมื่อสักครู่นั่งกันไม่ติดโต๊ะติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว นักร้องกองเชียร์เพิ่นผู้เพิ่นเชียร์นะผู้เพิ่นเชียร์ขึ้นประกวดพอดี <laughs> นะครับ ก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงนักร้องประกวดหมายเลขที่ 10 แล้วใช่ไหมครับ เรามีทั้งหมด 15 ท่านสำหรับท่านที่ประกวดผ่านไปแล้วทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อย่าเพิ่งเมื่อเด้อประกาศรางวัลบัตรสุดท้ายสกอนถ้าเอาเงินเครื่องหมื่นเมื่อสกอนตัวท่านผู้ใดชนะเลิศนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับ นักร้องลำดับที่10นะครับ นักร้องสาวเสียงหลงป่า โสภาศรีหาชัย กับบทเพลงที่มีชื่อว่า เกี่ยวข้าวดอ รอแฟนเงี้ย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 น ขอเสียงน้องหัวช้างหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ชาวอำเภอพรเจริญ สวัสดีค่ะ คณะกรรมการอำเภอพรเจริญ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ฟอดได้ฟอดใจกันเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวขอดอรอแฟนนะคะเด้อ ฝากเชียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เกี่ยวข้อดอรอแฟนค่ะ น้องหัวช้างส่งเข้าประกวดนะคะ ขอบคุณค่ะ